ดีค่ะ ลิ้นมังกรเหลืองออกดอกแล้วนะคะ ออกหลายต้นเลยดอก มังลิ้นมังกรกรอบเหลือง ดอกนะคะ ดอก ดอกเยอะเลย นี่ลิ้นมังกรเหลืองนะคะกรอบเหลือง ดอก นูลิ้นมังกรเขียวนะคะดอกเต็มหมดเลย น้องต้อยคะ ลิ้นมังกรเขียวนะจ๊ะ ดอก เดี๋ยววันเบอร์โอก่อนมานับเลย วันก่อนยายแมวนับกลบแต่ไม่ซื้อ
ได้
ค่ะ
แต่กันไง
ค่ะ